วัสดีค่ะ ชื่อจุฑาทิพย์วิมลยศวัฒน์ค่ะ อายุ 49 ปี ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง รุนแรงชนิดที่ 2 ที่ไม่มีตัวยารักษาค่ะ 1-5 ไม่มียารักษา มะเร็งต่อมน้ำเหลือง ระยะแพร่กระจายเกินระยะที่ 4 ความรุนแรงของอาการที่เป็นก็คือเหนื่อย เหนื่อยโดยไม่มีสาเหตุ พอเหนื่อยไม่มีสาเหตุเสร็จแล้วปุ๊บนี่พี่เป็นคนทำงานเยอะ ไม่ค่อยได้ใส่ใจตัวเอง คิดว่าตัวเองเหนื่อยเพราะทำงานเยอะ เหนื่อยก็นอน ปรากฏว่านอนแล้วมันไม่หายเหนื่อย งานเยอะๆๆๆต่อเนื่อง พอช่วงที่เราว่างจากงานเราก็เลยไปเช็คร่างกาย พอไปเช็คร่างกายแล้วทีนี้หมอบอกไม่เป็นไร ปอดดี อะไรดีปกติ แต่พอดีเนี่ยพี่รู้จักน้องคนหนึ่งนะสมัยที่ทำธุรกิจด้วยกันนะเขาชื่อหมอมาศไม้ประเสริฐ ก็จะโทรถามหมอมาศพี่เป็นอย่างนี้นะ พี่เป็นอย่างนี้นะ หมอมาศก็เลยบอกว่าให้ขอหมอเอ็กซเรย์ปอด มีสถานเดียวคือพี่ต้องรู้ว่าปอดเป็นอะไร ก็บอกหมอเขาหมอก็บอกว่าปอดคุณดีไม่จำเป็นต้องเอ็กซเรย์ แต่หมอจะยอมทำให้ เพื่อความสบายใจของคนไข้ แต่พอเอ็กซเรย์มาเสร็จแล้วทีนี้มันไม่ได้เป็นปอดอย่างเดียว ปอดมันโดนบังด้วยก้อนเนื้อ เหลือเหมือนเสี้ยวพระจันทร์อะเป็นวงสองข้าง แล้วก็มันจะมีถุงน้ำ เป็นติ่งๆอะงอกออกมาจากหัวใจประมาณเซนครึ่ง หมอก็เลยต้องดูตรงที่ถุงน้ำก่อน ปรากฏว่า ไม่เป็นอะไร แต่ไม่รู้สาเหตุ แล้วก็เลยกลับมา หมอบอกว่า คุณถ้าคุณมีประกันสังคม ให้มาเช็คที่ประกันสังคม เขาก็เอาใบส่งตัวเสร็จสรรพเรียบร้อยให้ทำ CT สแกนโดยด่วนภายในวันนั้น แต่พอมาโรงพยาบาลหมอไม่ทำให้รออีก10 วัน ขอเอาผล เสลดไปตรวจ 10 วันถึงจะมารู้ผล พี่ก็ไม่รอ พี่ก็ไปลง สแกนวันนั้น รู้ผลเย็นทุ่มหนึ่ง ปรากฏว่าหมอบอกว่า คุณเป็นมะเร็ง มันก้อนใหญ่มาก คุณต้องได้รับการผ่าตัดด่วนภายในคืนนี้ ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นวันที่ 2 มีนาปี 54อ่ะผ่าก็ผ่าไม่เป็นไร สงสัยดวงไม่ถึงที่ตายมั้ง ก็เลย2 ทุ่มรู้ผลประมาณทุ่ม2 ทุ่มก็เลยบอกน้องพยาบาลบอกว่า พี่อยากคุยกับแพทย์ที่จะผ่าพี่อะ ต้องมีกำหนดหมายต้องผ่าตี 1ใช่ไหม ก็เลยขอคุยกับแพทย์ พยาบาลก็ไปตามมาให้คราวนี้ก็เลยถามว่า ถ้าผ่าที่นี่กับศิริราชที่ไหนดีกว่ากัน แต่ถามเฉยๆนะเกรงใจแบบว่าคุณหมอไม่ต้องคิดว่าหนูจะย้ายโรงพยาบาลที่ถามนี่คือคุยกันแบบผ่อนคลาย หมอก็บอกอะ โรงพยาบาลศิริราชเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยไม่มีที่ไหนสู้ได้ ถ้าคุณอยากไปอะหมอจะทำใบส่งตัวคุณอยากไปไหมเคสของคุณเนี่ยหมอจะยึดถือผลประโยชน์ของคนไข้ไม่ยึดถือผลประโยชน์ของโรงพยาบาล มา พอไปศิริราชตรวจละเอียดปรากฏว่าโอ้ เยอะมาก เยอะ เยอะจน หมอรับตัวไว้ทันที แล้วก็ได้เป็นเคสศึกษาของนักศึกษาแพทย์ปี 5อยู่ 7 วัน โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆในโรงพยาบาล เพียงแต่ว่าเขาต้องเอาตัวเราเอาโรคเราเนี่ย ให้หมอปี 5มาสัมภาษณ์เยอะแยะมากมาย แล้วหมอบอกว่าถ้าผ่าตัดก็ไม่ได้กลับบ้าน เพราะว่าถ้าผ่าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะลื้อเกินเหตุเพราะมันมีอยู่ทุกทั่ว ค่ะ วิธีรักษาที่ดีที่สุดคือให้คีโม ปีได้ให้คีโมภายใน14วัน ซึ่งศิริราชเป็นไปไม่ได้ที่จะเร็วขนาดนี้ เดี๋ยวเล่าก่อนนิดนึง ช่วงที่ กำลังรอวินิจฉัยอยู่ที่ศิริราชกำลังรอเขาจะต้องเจาะเอา ชิ้นเนื้อไปย้อมสีใช่ไหม ระหว่างที่1 ถึง 14 วันที่อยู่ศิริราชน่ะลูกสาวมาเอา GREEN CYBER ที่บ้านของพี่ณัฐวัฒน์ เอาไปให้พี่กินที่ศิริราชเลยระหว่างที่ยัง admit อยู่นั่นแหละแต่ว่าแอบหมอกินเอาไว้ในเก๊ะ ก็กินเช้า10กลางวัน10เย็น10แต่สิ่งหนึ่งที่มันปรากฏออกมาตอนนั้นคือพี่ไม่มีประจำเดือนมาแล้วเป็นปีกว่าแล้วอะ แต่วันนั้นพี่ก็มีประจำเดือนมา หมอตกใจแต่พี่ไม่ตกใจพี่นึกว่าพี่เป็นประจำเดือนปกติ หมอตกใจเพราะว่ามันมีมะเร็งที่มดลูกด้วย พี่มารู้ตอนหลัง ถามหมอทำไมว่าหมอต้องตกใจขนาดนั้น ปรากฏว่ามันไปมดลูกไปทั่วเลยพี่มีรุ่นน้องอยู่การบินไทยก็รู้จักกันมาหลายปีเขาก็เลยบอกว่าเจ๊เจ๊ ของพี่เชาเนี่ยเขามี GREEN CYBER อยู่ตัวหนึ่งมันดีมากๆเลย เจ๊ลองติดต่อแกสิพี่เขาเป็นคนโทร โทรเสร็จปุ๊บไปเจอเด็กที่ออฟฟิศถามเด็กออฟฟิศตอบไม่ได้เขาเลยให้เบอร์บอสมาก็เลยโทรไปเจอพอดี <laughs> คุยไปคุยมาอ๋อจุดใต้ตำตอ ก็เลยเจอพี่ณัฐวัฒน์ อาการที่มันดีขึ้นถ้าถามพี่นะ ถ้าเหมือนกับข้อมูลที่เขาบอกว่า เชื้อมะเร็งอ่ะมันจะฉลาดมันจะสร้างโปรตีนเพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวมันเองใช่ไหมคะ แล้วโปรตีนตัวนั้นน่ะจะถูกทำลายไปโดย GREEN CYBER แล้วเวลาเราให้ยาเข้าไปนี้เสร็จปุ๊บมะเร็งก็จะไม่มีเกราะป้องกัน ก็จะได้ทำลายเขาง่ายขึ้น มันดีตั้งแต่ช่วงที่ให้คีโมแล้วเพราะปกติคนเราเนี่ยให้คีโมจะร่วง ใช่ไหมพี่ครั้งแรกให้คีโมพี่ก็ร่วง แต่ถ้าเกิดเรากินตัวนี้เสร็จปุ๊บเหมือนกับมันมีวิตามินหลายตัว ไม่ทำให้เราขาดสารอาหาร แล้วระหว่างที่พี่รักษาพี่ก็กินวิตามินบีรวม เกลือแร่รวม โปรตีนที่มาจากถั่วเหลือง กินอาหารเสริมเยอะมาก ความเปลี่ยนแปลงที่กิน GREEN CYBER ใช่ไหมคะ มันไม่น็อกคีโม ปกติให้คีโมกลับมาปุ๊บเราเดินไม่ไหว เราต้องนอนอยู่ประมาณ3 วัน 4 วัน 3 อาทิตย์ให้ที 3 อาทิตย์ให้ที นอนก็อาทิตย์หนึ่งแล้ว แต่หลังจากที่เรากินนี้เสร็จปุ๊บกลับมา เราก็สามารถที่จะเดินตลาดได้ ปกติให้คีโมเนี่ยยิ่งหลายเข็มเข้าร่างกายจะต้องแย่มากขึ้นใช่ไหม แต่กรณีของพี่เนี่ย ให้เข็มแรกๆร่วง พอให้2ให้3ให้4ให้5สบายมาก 8 คอร์สฉลุย 8 เข็มคีโม 8 คอร์สใหญ่ๆไปหาหมอครั้งล่าสุดก็ไม่มีเชื้อ คือภาษาแพทย์เรียกว่าเชื้อโรคสงบเรียบร้อยดี ไม่มีการฟื้นตัวขึ้นมา ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ทำให้ประสิทธิภาพยาที่หมอให้เราด้วย ถูกไหมยาเคมีที่หมอให้เราด้วย ตัวนี้ก็ไปเสริมประสิทธิภาพยา แล้วเขาก็มีสารอาหารน่ะที่เรากินจากอาหารทั่วๆไปแล้วมันไม่ครบอ่ะ ตัวนี้เขาจะให้เราครบ ก็ทำให้ร่างกายเราต้านทานโรคได้ดี ทำให้เราไม่ร่วงอ่ะ ตรงนี้ใช้ชีวิตปกติ โคตรๆชิวๆเข้าฟิตเนส3 ชั่วโมงสบายมาก ทุกอย่างโยคะได้ว่ายน้ำได้อะไรได้เราตั้งใจไปแล้วว่าเราจะไม่เลิกกิน เพราะเราจะกินอะไรก็ได้ จะกินอะไรกี่อย่างกี่อย่างก็ได้ แต่เราต้องกินไซเบอร์ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีเคสอีกอย่างหนึ่งนะยายข้างบ้านอายุ 65 ปีแล้ว เขาเป็นไวรัสซีเหมือนคนเมื่อกี้ เป็นไวรัสซี แล้วเขาก็อาหารไม่ย่อย อาหารไม่ย่อย ครั้งแรกเขาก็ไม่ค่อยกล้ากิน พอครั้งหลังเสร็จปุ๊บเราบอกกินไปเถอะ ถ้าไม่ดีไม่แนะนำหรอก เขาก็เห็นเราหาย ทุกวันนี้ยายข้างบ้านติดด้วย กินไซเบอร์ก็คือยายขาดไม่ได้เหมือนกัน ก็จะแนะนำทุกคนที่กินไซเบอร์ว่า ถ้าต้องการกินเพื่อรักษาสุขภาพให้กินก่อนอาหาร ตอนที่ท้องว่างๆ แต่ถ้ากินเพื่อให้ช่วยย่อยอาหารด้วย ต้องทานหลังอาหาร ในความรู้สึกพี่ว่าราคาไม่แพง กินได้ทุกชนชั้น ไม่มีการหลอก คือของเขาดีอ่ะ ดีจริงๆไม่ได้แบบว่า ได้ค่าโฆษณาแล้วก็บอกดี จริงๆแล้วอ่ะถ้าคนไม่เป็นอะไรเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่า ไม่จำเป็นต้องกินอะไร ถ้าจะเริ่มจริงๆอ่ะตัวดิฉันเองนะอยากให้คนที่ป่วยเป็นมะเร็งหรือเป็นเอดส์ หรือว่าเป็น พวกโรคร้ายแรงในกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดทั้งมวลเพราะตัวนี้มันจะเห็นผลชัดเจนเร็วภายใน1 เดือน ค่ะ อยากให้ลองกินดู ถ้าจริงๆแล้วนะสุขภาพนะมันประเมินราคาไม่ได้ ถ้าพอจะกินได้คือไม่ใช่แบบแล้นแค้นแต่จนเกินไปน่ะ กินเถอะค่ะ กินเถอะ เพราะว่า มันไม่แพง ถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตของเราเพราะว่าอย่างดิฉันเองอย่างเงี้ย ไม่คิดว่า จะมีโอกาสที่ได้กลับมาอยู่มาใช้ชีวิตมากิน GREEN CYBER อยู่อย่างนี้ถ้าไม่มี GREEN CYBER วันนั้นวันนี้ก็ไม่แน่ อาจจะไม่ได้มานั่งคุยกัน ค่ะเพราะโลกมันไม่รอเรา
สิ่งแวดล้อมและวิถีการดำรงชีวิตปัจจุบัน เป็นตัวการสำคัญในการทำลายสุขภาพร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ ความเครียดจากการทำงาน หรือการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดโรคภัยต่างๆ ตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง โรคหลอดเลือด โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคภูมิแพ้ โภชนาบำบัดเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เข้ามาช่วยปรับสมดุลร่างกาย ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วยเหล่านี้ได้ ด้วยพลังมหัศจรรย์ของอาหารจากธรรมชาติ โดยการคัดสรรโภชนาสารที่ทรงคุณค่าจากธัญพืชหลายชนิด ด้วยกระบวนการผลิตจากเทคโนโลยีด้านอาหารสมัยใหม่มาบรรจุร่วมกันไว้ใน GREEN CYBER พลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติ GREEN CYBER นวัตกรรมใหม่ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้รวบรวมสารต้านอนุมูลอิสระ เอนไซม์สกัดจากพืช และสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายจากธรรมชาติมารวมไว้ในหนึ่งเดียวนี้ GREEN CYBER ประกอบด้วย สาหร่ายสไปรูรีนา จมูกข้าวสาลี งาดำอบบดแห้ง รำข้าวกล้อง และยังมีเอนไซม์สกัดจากต้นกล้าพืชสำคัญถึง 20 ชนิด นี่คือมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่อยู่ใน GREEN CYBER อาหารจากธรรมชาติที่ช่วยปกป้องร่างกายและฟื้นฟูสุขภาพ